ใช่พี่ชาวไป
แล้วขากลับล่ะ
ขับรถกลับค่ะเค
อ้าว แต่เธอนั่งรถเธอนั่งรถเช่าไปแล้วเธอขับรถกลับยังไงอ่ะ
อ้าว ฮะไม่ปิงมาเองปิงขับเอง
ออกมา เอง
ใช่ใช่มาเอง
คือ panic มากฉันไปซื้อที่เช็ดหน้ามาใช่ป่ะที่เช็ดเครื่องสำอาง
แล้ว ครับ
มันก็คือมันก็เขียนเป็นยี่ห้อที่ใช้ประจำอยู่แล้วใช่ป่ะอันเล็กๆหยิบเสร็จปุ๊บฉีกมาเตรียมกำลังจะเช็ดหน้าก็เอ๊ะทำไมกระดาษมันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบ
คือ
อะไรเอามาอ่านดูดีๆทุเรศมากมันเป็น มันเป็นยี่ห้อเดียวกันกับที่ใช้ประจำนะเป็นยี่ห้อเครื่องสำอางผิวเลยแต่กระดาษอะมันทำมาไว้แบบมันเป็นกระดาษเอาไว้เช็ดหมาเช็ดแมว
มันคือผ้า เอาจริง
ก็ว่าละแบบเอาไปใกล้ๆหน้าแล้วคือแบบกลิ่นมันแปลกๆอะแล้วมันแบบกลิ่นมันแป้งๆอะแล้วผ้ามันแบบอีกนิดนึงก็คือเช็ดหน้าแล้วเรียบร้อยเลยแกแล้วมันเป็นยี่ห้อบีโอเลใครจะไปคิดว่ามันจะทำที่เช็ดหมาอะ
เออ เอาแล้วเคทำไงอ่ะ
เคก็
ก็ทิ้ง
ต้องเคก็เดินเดินลงไปซื้อใหม่ มันวางอยู่ข้างๆกันน่ะ
เคมีอะไรจะฟ้องอ่ะดูดิโดนโดนโดนเตะอ่ะดูดิคุณไม่เห็นไม่เห็นอุ๊ย แสบมากเลยอ่ะมัมมี่ แสบ
ใครเตะอ่ะ
มากเลย ใครไม่รู้ ไม่แต่ไม่เจ็บไม่
ใครไม่รู้ไปอีก
เจ็บเราเล่นไม่เจ็บเจ็บแสบนิดหน่อย นี่เพิ่งวันนี้วันนี้เพิ่งไปฮับซาลอนมาเลยนะเนี่ยเพิ่งไปตัดผม
อืม อืม แล้วจ่ายเงินหรือเปล่า
จ่ายเงินจ่ายประมาณหมื่นสองอะวันเนี้ย แบบทำสีเคลือบ
อืม อืม
ตัดแบบช่างพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
หมื่นสองโดนไป
อืม อืม ไปฉันจะไปคิดกับฉันจะไปเช็คกับบัญชีนิดนึงว่าเงินเข้าหรือเปล่า เธอเธอวันวันพุธเธอวิ่งเสร็จแล้วเธอส่งรูปมาให้ดูด้วยเด้อ
วันพุธไหนอะ
เธอกำลังจะต้องไปถ่ายอะไรที่ฉันเช็ดเช็คเซ็ตชุดไว้ให้เธออะ
อ๋อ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 ได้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 ครับครับ
นะ
ครับ
กล้าจะลืม
ครับได้ครับ โอเค
โอเคขับรถดีๆ
ตอนนี้ หนึ่งเลยใช่ไหมตีหนึ่ง ตีหนึ่ง
เออหนึ่งสองนาทีฉันเพิ่งกินไอติมไป
โอเคเดี๋ยวขับรถกลับบ้านแล้ว
ไป
นี่นะพี่ชาวพี่ โอ้โหพี่พี่ชาวพี่ชาวถอดเสื้ออยู่
อ่ะหมุนไปเลยหมุนกล้องไปเลยหมุนไปเลยเดี๋ยวนี้เลย
โอเค นี่นี่แค่นี้แค่นี้
หมุนไปเลย
เฮ้ยไลฟ์ด้วย
เออ
โอ้ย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 อันนี้เป็นแล้ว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  ใจเลย
ปวดหัว
โอเคขับรถกลับแล้ว
บา
บาย
ย